ของเล่นใหม่ ว้าว ของรักของข้า
ของรักของข้า
Nintendo Switch สอง อันนี้คือ Nintendo Switch โอ แอล อี ดี อันนี้คือแว่น วี อาร์ Meta ถ้าใครอยากได้ทักเอาจอมานะ และอันนี้เชื่อว่าซื้อมาก็ไม่เล่น แต่ว่าของมันต้องมี เปิดไปฟัง ว้าว ซื้อมาตั้งแต่เช้าแล้วเพิ่งว่างแกะ ว้าว ตัว โอ แอล อี ดี ตัวสองใหญ่มาก เหมือนนี้เจ็ดนิ้วแล้วก็อันนี้ เจ็ดจุดเก้า นิ้วถ้าจำไม่ผิด และซื้อเป็นรุ่นที่มีมาริโอมาด้วย อยากเล่นมาก แล้วก็มีสายไฟที่ใส่จอยเกม แล้วก็ตัวนี้เขาเรียกว่า dock หรือ dongle อะไรสักอย่างอะแดปเตอร์ที่ชาร์จ แต่คีย์หลักคือ อันนี้ อยากเล่นแล้วอ่ะ แต่คืนนี้นอนก่อน